สบายดียา
สบายดีแม่
ก็ได้เกิบงามแท้
ไม่คำเออน้องสาวหล่ะ
น้องสาวหลังหายบ่
มาใส่เอ้ยใส่ชั่วชั่ว
บ่เข็มกินข้าวบ่ จะสิเข้าในเมืองกับไผเข็ม
ใส่
ยาขึ้นกินข้าว
ไปคิดว่า
โดย
น้อง กำลังมา
โอ้สบายดีพี่น้อง
มาเช้ามันกับเช้า
เอามาลูกมา
อ่ะ
ย่าขึ้นกินข้าว เบิดสุขุสุคน
เดียวแล้วอ่ะ เฮ็ดหยังอันน่ะบ่
บ่ แม่มีน้อยบ่กินบ่
บ่ลูกสาวลูกสาวสิขึ้นมาลูกสาวบอกแล้วบอกสิขึ้นมา ทำไมนั่น แล้วบ่ได้ขึ้นมา
พอต้องรีดขึ้นกินข้าวเด้อ คือคืองอยๆแท้มือนี่น่ะ
ง่อยได้เงินเสียแต่พันสี่ไปจะง่อยมันจะไปทอดจะเดือดตายไปเลย
เสียในสาย
เสียแต่ก๊อกเราก็ยังว่าอยู่แล้วเมื่ออาบน้ำมันบอกว่ามันลืมต้อย
ไผ
เงินนั่นเขาผากมาให้น่ะสองพันเนาะ บ่เสียบ่เสียเบิดบ่พี่น้อย
ยังเสียพันสี่ยังว่าเรากินบ่เลยกันน่ะ
โอ้ย
ไปอาบน้ำมันก็แก้ไว้กอกคนได้เงินพันสี่บาทนั่น
อันยัง ไปแก้เนี่ยเขาเลยไปเฮ็ดไปแก้ท้องเสือไปท้องเสือบ่
ง่อยไป ไปแล้วเงินกับแป๊บหรือไปทางนั้นกอกคนผู้แล้ว
เฮ็ดขนมอีกแล้วนี่เนาะ
พยานว่าเพิ่นนั่นอันนั้นไปอันเฮ็ดเหียทั้งใด
เออห่อข้าวต้มแล้วยังสิมีขนม
ไปเฮ็ด
ไปไว้ว่าแท้ คนก็สิ
เฮ็ดสบาย
หมอมาได้เงิน
ไปจก
ดี
แต่พัน
ท
พี่น้อง
ปลาย
งบ่
มันเบิดโต
อัน
ขนมน่ะสิไปบดเอาบ่ไปบดเอาอยู่บ้านสิสว่าง
บดแล้วเคยบดเด้แล้วสั่งบด
เพื่อนพ่อใหญ่นั่นเด้อคันสิบดน่ะไปบดเอาอยู่เฮือนอัน
ไปจกอันทงจกไข่มันบ่อันคนน่ะก็ได้เห็นเสือเห็นเท่แต่จังหวัดเหีย
เขาอีแพง เฮือนตะผ้านี่เลยป้า
คะแนนนะเฮ้ย
โอ้ยบ่บ่บ่เขากับบ่จักว่ามันมีเงินมีคำดอกเออ
บ่เขาบ่น่าว่าสิว่าละมีดอกเนาะ เขาเล่าบ่ป้าเป็นเงินไว้เขาจะเห็นน่ะ
แม่นกูย่านมันลงแน่นานจะมัน
ในช่องยากับบ่ฮู้เพิ่นสิใส่ช่องยา
จะแม่นบ่เป็นตาสิแตกเนาะอ่อยเนาะ
อืมเอา
ใส่ช่องยา พ่อเพิ่นอ่อนที่เฉเลยว่าสิไปหาจักจันแล้วบ่มีอารมณ์เลยแล้วว่าเงินเสีย เอาบ่ไปใส่ซ้ำ
ไปติดจักจันน้อยม่วนเลยมื้อน่ะ ข้าวเดียวได้
โอ้ยคนมันให้ปลาตังก็ลืมซ้ำ
ได้สี่
มันบักเขาแล้ว โอ้กลัวอะไรเช้าอยู่แล้ว
เอ้ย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  เฮินเฮินเฮิน
ไปดิ
บักหลาอย่าไปเฮ็ดเด้อเฮ็ดเด้อ
ไปไปไปสร้างคนดิ สร้างบ้านแน่ สร้างบ้านอันนี้ดิ
นี่นะบักกล้วย
น้องนี่บ่
นี่บ่
อืมสร้างบ้านบ้านในเกาะขะยองดิ
เอายังไงแท้
อืม
ทำไมเห็นแอบแอบอยู่นี่ ไปสนกับใครเนาะ
แต่จนแล้วก็ตีก็ตีเลยได้
ฮะ
ไอ้นี่ก็ขอตีเลยได้
โตก็จะเด้อบ่
นางอะไปแวะบอกเอาหัวที่ไข่ไปเนี่ยเด้อเอื้อย เออเออว่ะ
ว่าจะไปซื้อที่เดี๋ยวไม่เท่าก็เท่าแล้วที่ก็ได้ มันเงินหายแล้ว
จ้ะเนาะ
ลูกบักเพชรนั่นน่ะยังตีโลด บ่ได้ได้
เป็นตาสิแตกมาให้กูไหวเด้ออ้อยอ้อย
ตัวเองว่าเขาว่าโตสิลืมเป็นคือบ่ให้เขาอีน้ำไว้ให้ว่ะ
กับป้าไม่กลัวน้ำนองนี่เนาะ ป้าไม่กลัวน้ำจุ่มบ่าวดาวนี่น่ะ
เออไว้ให้เขา
โอ้ยแล้วมันสิปลา
บัดยามอยากใส่ยังจังมาเอา
ยังเฮิงแหละสิป้าบอกให้เงินน้ำมัน
ยังเฮิงแล้ว
ส่วนตัวไผมันเนาะ
บัดสิถือไปเห็นได้ได้หูจักว่าจะคล้องลงลงลืมลืม
บ่ได้จะได้เอาไปใช้ได้นิดหน่อยจังเอากับ้
โอ ยอยากได้จังมาเอา มีเวียกซื้อเนาะ
บนน่ะมันคิดว่าท่านได้มันเสียแล้วมันจะต้องทำ
ที่ประทัดมันไม่สิบ่เสียนี่แหล้วมันก็ได้
แม่น
มันเสียแล้วมาออนแอลแล้ว
เออ
อ่อนเลย
ตีเด้ ก็บ่หลายนะเฮ้ย โอ้ยมันก็บ่ลายละป้าก็นะบัด
เบิดระบอกกล้วยนะ
คนรวม
ยังอยู่ได้
เอามาห่ออีกเอาสบายเฮ็ดขนมพัดทางว่ะ
มออีกบ่
เฮ็ดขนมพัดอืม
ไปซื้อกล้วยมาใหม่เฮ็ดขนมอีกพอแล้วข้าวต้มนะเขาว่า
พอแล้วอืม
พอแล้วเนาะพอเป็น
พอแล้วบ่นี่นะกูอะขอผัด
เออเบิด
ยัง
เออคันกล้วยปาดแล้วเอาใส่รถขนาดนั้นน่ะ
นี่แล้วก็พอ อืมพอนั่นอืม
คันได้ปาดเลย
เออเดี๋ยวขอสิหอมเบิดนี่
พื้นก็ได้ ห่อข้าวต้มพี่น้องเอ้ย เตรียมไว้มืองานหลายคนมาซอยกันก็แล้วไว้
หาให้น้องเรียนเจ้าก่อนลูกจำชาป้าห่อข้าวต้มแล้ว
ใช่ละเพิ่นน่ะ ไปใช่ลูกชายเพิ่น มันมาเลยบ่มังกรเนี่ยมันมาอีกแล้วมังกรน่ะ
ป้าจะมาแต่เช้าเด้อเออ
นั่นใช่อามังกรค่ะ
มาแล้วมาแต่เช้า
ไปแล้วบ่เพื่อเมื่อละมังกรค่ะ
ไป
มันจะไปหากันอีกแล้วนี่
ทำนี่อ้วนแต่แถเดียนี่เนาะวางหันเพิ่นหยอด
มันกินนมเลยเด้
อืมเดียนี่เพิ่นอ้วนนะลีโล
มันกินนมเลยเด้บาดนี้
ยิดมานี่
อีมุอีมี่บ่
เอามีดเอาเขาลงมาอีกแน่ลีดจักพันหนึ่ง
พูดนักกระสอบนั่น
เออเห็นแล้ว
บักฮัมนั่น กินนมคุมอันน่ะคุมมดนั่นหยอด
เขาอยู่กระสอบพี่อยู่ลุมพี่ลีดเอามาแล้ว
พอหยอดให้ได้กินเลยหาหกกล่องละขี่
เอามาน้ำนะ แซ่บ
บาท เทั้งขี่เทั้งหาเทั้งขี่เทั้งหา
เออนี่เดี๋ยวเอาไปตองเพื่อนน่ะยาย
ในเฮือนน่ะใบตองน่ะมันอันน่ะช่วงยาวเนาะใบตองก่อนในเฮือนน่ะต้อง
แล้วจะเขาไปเอาน้ำคนของเท่า
ไปเกาะอันน่ะแม่เกี่ยวกับหมัดอยู่ในมันจากในบ่อนพักกะ
และเราบริเหตุกองบุญจอยแล้วปะ
ไปเช้าหลีเขาไปนั่ง
อ่ะ
บ่ได้
เอากลับ
ลาย
เฮ็ดแล้ว
ไปเกาะเอาโลด
อยู่เนี่ย
นี่แต่สักอันนี้จ้าเฮ็ดสิดอกสักอัน
ฮะ
ลายอยู่
นี้จ้าอยู่กองก้อน
กับบลายหักได้อยู่ดอกตองน่ะ
ถ้าละอันนั้นนะเขา
ขับไปเกาะเอาโลดในเฮือนน่ะเด้อ
เราก็ได้เห็ดท่าเห็ดยังมาเห็ดสูบให้
เพราะฉะนั้นเขาจะไปเอาอยู่เพื่อนยายานี่
เออเฮ็ดเป็นเรือนน้อยให้
อืม
ไม่เสียใครจะฮอดแจกผู้แรกจะเฮ็ดเพื่อนเฮ็ดเป็นเพื่อนให้
ขับไปเอาโลดไปอัน
คือบ่เอาแบบเขาไปซื้อเอาพันหาเนี่ยปะ
คันเกาะก็มีอยู่ ไปมัดเกี่ยวใส่หัน
เขาเป็นหาสิบสามเจ้าเขามีกระเบื้องกระยางขางละแผ่นละแผ่นทั้งหัวทั้งห้าง
งามกัน
เนาะเอาแบบนั้นมันสูง
เออ ฮอดมือมันผู้แลฮอดมือมันผู้แล
บ่เอาแต่ผ้า
เออเขามันผู้แหละมันมีไม่ออกมาอยู่เพื่อสามปี
อืม
อืม
ฮอดมือมันผู้แล
พอไปเห็นมือนั่น พอไปเยี่ยมสีหูสบงามแท้ มามาตั้งเก้าความ
ใกล้แล้วบ่เฮ้ย
เอา
จะไปบอกมันงามไหมก็มันงามว่ะสารเจ้า
ตายก็ตายแล้วบ่มันงามบ่ลีมึงจะเอาเขามากกะยามีอยู่
โอ้ย ตั้งแต่ว่าว่าอันขี่รถน่ะเบียดไปเบียดมา
มีแต่มามาหลายได้เลยมาเขานะ
ไปกับแม่เบียร์ โอ้ยคันเบียดก็สิเบียดกระดักกระดอกคันสิตำก็ตำมันตายโลดว่าจักสิเบียดสิหยังจนได้จอดรถบ่า
เอาไว้มาโลดอันนี้
อันอันเบียดนั่น วะคันสิตำก็ตำโลดว่ะมาเฮ็ดหยังว่ะ
เขาช่วย
นี่จับสุด เบียดอีกระโดด
รถน่ะ
อืม
ไปใส่
ไปจอดหำ
ไปไหน
ก็ดีขึ้นนั่นแหละ
มามา
บ่อยากมาบ่
มาซ้ำทำหน่อยตื่นบ่
อ่ะ
ยังบ่
แม่บ่มีเงินพออยู่อยู่ไปลูกเอ้ยว่ะโอนเงินขึ้นให้เมื่อวานนี่สามสองแสน
โอ้ยอยากให้แม่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานขนาดลูกชายข่อย คนหูได้ตื่นมากกับ ให้แต่หมอบ่หายเนาะ
หูจักเวียก มันหูจักมันหูจักเวียกจักงานไอ้ยังก็แล้ว
บ่ทันได้ตื่น
ไป
เฮ็ดงานก็แล้วแล้วทู
บ่นั่น
ยัง
เฮือนก็แล้วเลย
ยังบ่ได้ตื่น
แม่น่ะทูเฮือน
หูจักมันหูจักว่ามันเวียกมันน่ะอยากให้เฮ็ด
ครับ หมดแล้ว เออบายบายอ้าวตัวนี้บ่ทันได้เบิดเอาตัวนี้ต่อ
โอ้ยเฉพาะแล้วมันจะอ้วนมันกินหลาย
เออ
ห้ามน่ะบ่ได้คอยกินนม
มันกินบ่หลายบักอันนี้นะ
เบิดมื้อละ
กินตั้งแต่เที่ยงคืนพุ่นฮะก็ให้กินนี่นมนั่นลุกมาป้อนเขา
แม่ตื่นแล้ว
เอาน้องลูกมาบัดนี้
โอ้ โอ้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  มาเด้อมาเด้อมาเด้ออ้ำอ้ำอ้ำมาเด้อ
อืม
เออ
เอามาเลี้ยง
โอ้ย
ไปช่วยนาให้น้องแน่เลย ช่วยนาให้น้องแน่
พอกระต้มนะกับเปลี่ยนกันออกเปลี่ยนกันเข่า
<laughs> สวัสดีพี่น้อง ผู้หนึ่งออกไป
สบายดีเด้อพี่น้อง
ผู้หนึ่งออกไปผู้หนึ่งเข้ามา
สบายดีพี่น้อง
โคมลูกหายไปเลย งานจบเลย
สบายดีพี่น้อง
โอ้ยช่างเสียงเกือกับหอดแดงๆนี่เด้
บริโภคไฟตีเสียงคือ ดูดนุ่มกินหลอก
มาเด้อมาเด้อให้แม่เด้อให้แม่เด้อ
เอามาลีมาให้แม่ทีนี้
บ้านพัฒนา
บ่ล่างเด้อนี่นะมาพี่
ลีมามาแม่พี่
น้ำน้องน้องแพ้ได้อ ย่างน้ำกินพี่ลูก มาอ่อนอ่อน มามามา โอ้ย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 กำลัง
ยังกันนะหาหนึ่งเว้ย
ชมเลย
หาหนึ่งบ่
ไปก็ว่าหาหนึ่ง
คอยว่าจ้องน้องอยู่ได้หันคอยว่า
หมอขี้ดื้อเลยจ้านหมอน้องบ่
มันบ่เฮ็ดคันอ้ายเฮ็ด อ้ายนั่นแกล้งแกล้งน้องนั่น น้ำยู่แล้วเพิ่น คันถามว่าไปเห็นแต่น้องแม่ แน่เบิ่งอีได้แน่เบิ่งข่อย
จ้า ไปแม่ไปถามผู้ใหญ่อ๋อยนะเป็นยัง เป็นนางเงาผู้เดียวแล้วนะ
ไอ้มี่เอาให้น้องเล่น
ไปถามมันยังไงเป็นจังไงเงาเงินเราเสีย แล้วเบิดโตเลย
โอ้ยไปเอาเนี่ยเฮ้ย
โอ้ยคนสิตกซะหั่นโอ้ย
บ่ทันตกบ่ทันตก
แม่เอ้ยแม่
ก้อนนั่นแหละ
ใกล้แต่บ่ตก
ได้แต่บ่ตก
ตกเอาเก็บไปเลย มันบอกยังไง เก็บแล้ว
เออพอดี ทำนี่ก็พอแล้วเนาะพอดีหมอหนึ่ง
จ้าไปถามแล้วดูผู้ใหญ่อ๋อยนะ
อืม
สิไปเอาอีกอยู่ไปตอง
เดี๋ยวกดตัดเนี่ยอยู่ดิ
พอดีว่าเบา เรื่องอะไรข้าห่อ
อุ้ยตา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 ย
เออ
ไม่ใช่เลยบ่หามนะ เนย เนย ไปหาขวดนมขวดนมไปถึงหัวนะ เอามาเบิดเด้อกระสอบกระซ้ามาเนย
ปูมันเป็นสอปู
เออ ไปถามพ่อใหญ่อ่อยก่อน พ่อใหญ่อ่อยเอ้ยเขามานั่งโศกงาเงางอยแท้ บ่กินข้าวบ่ กินแล้วแล้ว เบิดเลยบ่ว่าต้นบ่โตน่ะ
พอดี
ลูกสาวว่าเป็นอะไรพอคือมานั่งงอยแท้มาถามมึงดูลูกสาวว่า
มันคัน
ไว้สิไว้ซื้อชิ้น
เออไว้ แม่หมดทั้ง
ลูกบ่ได้เอาบ่
บ่
ถามเขาเบิดแล้ว
ฉันฉันบ่อยู่
ฉันน่ะบ่ได้อยู่
เขาจะอยู่แบบนี้
เยี่ยมเยี่ยมเราขึ้นมาให้กอกเดียวเนาะขึ้นมาเขาไปเห็นเลย
โอ้ยพ่อใหญ่อ้อยเอ้ย
ลงไปเขาเห็นครับ
ได้มาผัดเสีย
อืม
คือบทท่ามันโลด
ถามมาได้แล้วเฮาบ่เห็นกับหูกับตาเขาก็ปฏิเสธหั้นแหละดิเลย
อืม โอ้ยมันทำบ่ได้หรอก
หามไปในพ่อใหญ่อ้อยข้าวต้มน่ะไปต้มปะ เต็งน้ำใส่เลย ได้นี่มาได้ในใดบ่ทันได้ปิดนี่พ่อใหญ่อ้อย ย่อมาเปิดเปิดน้ำใส่ บ่ต้องเอาออกมาเนยถุงน่ะเนยเอาเขาไว้ได้ก่อนแม่น้ำยังบ่ทันได้เอา
พูดก่อน
อืม
เปิดได้ได้ร้อยเอ้ย
เปิดแล้วเออเปิดใส่
อ้าวสบายดี
โดยขอบใจเบิดสุขุสุคนนั่นแหละที่มาร่วมมาช่วยเหี่ยวขวดนมนะเหี่ยวขวดนมลูกนั่นไปจัดการก่อนขวดนมส่งก่อนส่งไหมแล้วก็ล้างเลยนำไปต้มมาเลยขอคลิปหนาด้วยพี่น้อง